นี่เธอน่ะ พอจะเสกนี่ได้หรือเปล่า ไม่ไหวโดนไปทุกทางเลย เอาสิทะลวงเข้าไปเลย
เฮ้ย อย่าบอกนะ
ยกเขี้ยวยาซาคาเน่
เวละคิซารุมา มาทันที
กำแพงไฟเหรอ
แหวกเป็นทางด้วย
ถ้าแบบนี้เราก็หนีได้แล้ว ลูฟี่
ไว้เจอกันนะ ลูฟี่
ตอนนี้ละพวกเราเป็นเลย
広い海を今日も進む。信じた想いの旗を掲げて、まだ知らない世界の先にきっとつながる未来を描いて近道。